Lawabux บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจากแมป Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม PARIWAT เองวันนี้นะครับเราอยู่ใน map Funky Friday เช่นเคยเนาะแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาอัดเพลงของกะปิกันนะไม่เรียกว่าคาปินะจะเรียกว่ากะปิเอาไว้จิ้มกับมะม่วงนะก็ตอนอัปเดตของทิกิเอ่อเฟสสามมาเนี่ยเราไม่ได้เล่นเพลงของกะปิด้วยเลยเนาะเป็นเพลงใหม่เพลงหนึ่งของกะปินะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยหรือเล่นไปแล้วเนี่ยก็มาดูด้วยกันได้เนาะเราจะเล่นตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงใหม่ของเขาเลยนะผมโอเคก่อนที่ทุกคนจะรับชมคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันเนาะไปงั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ มันอ่านว่าอะไรวอสกี้เหรอวอกกี้อ่านไม่ออก เพลงประมาณสองนาทีครับสำหรับเพลงนี้
Three, two, one, go!
น้องแมวสู้กับคาร่ามีจริง อ่า ตืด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  เอาว่ะ จบแล้วครับสำหรับเพลงแรกของกะปินั่นเองนะ <laughs> เรียกว่ากะปิแล้วกัน ต่อไปครับเพลงที่สอง นี่ครับ เพลงนี้เลย ไม่อ่านไม่ออก ชี้ให้ดูแล้วกัน โอเคป่ะ ง่ายๆ
Three, two, one, go!
นี่ เอาว่ะ ผมพลาดไปตัวหนึ่งเพิ่งเห็น <laughs> พลาดมากกว่าตัวหนึ่งละ จบแล้วครับสำหรับเพลงที่สองของกะปิ <laughs> กะปินั่นเอง ต่อไปครับผมเพลงที่สามก็จะเป็นเพลงที่มีชื่อว่า Hairball นั่นเอง นะ
Three, two, one, go!
เฮ้ย อันนี้เพลงใหม่หรือเปล่า อันนี้เพลงใหม่เนาะ ไม่คุ้นเลย เฮ้ย เพลงใหม่เพิ่มมาสองเพลงเหรอเนี่ย โอ้ ใช่ใช่เพลงใหม่เพลงใหม่ ไม่คุ้นเลยไม่คุ้นเลย ไม่คุ้นไม่คุ้นอันนี้ไม่คุ้นเลย ไม่เคยเล่นด้วยโน้ตแปลก Let's go. เฮ้ย อะไรไปเนี่ยเฮ้ย มาแบบไม่ตั้งหลัก อืม มีหัวเราะด้วย <laughs> ถ้าจะไม่ผิดอ่ะ ไอชื่อเพลงของคาปิอ่ะมันมีอยู่ห้าเพลงนะ ถ้าผมไปดูมา แต่ในเกมของ Funky Friday มีแค่สี่เองนะ เฮ้ย ทำไมท่อนรวมมันเยอะจังอะท่อนไหลก็ด้วย โน้ตเบิ้ลเยอะมาก เหมียว นี่ เพลงนี้แหละบ่งบอกเลยว่าน้องคือแมว ไม่ได้คือหมา บ่งบอกเลยว่าน้องคือแมว เหมียว เหมียว อืมเหมียว เหมียว โอ้ ท่อนรวมมันเยอะมากอะ เหมียว เหมียว อ่า อุ๊ยฮอตด้วยโอ้ ประมาณนี้เลยครับผมเพลงใหม่ของกะปิก็มีประมาณสองเพลงเนาะถ้าจำไม่ผิดนะชื่อเพลงอ่ะมันคุ้นด้วยเอ้ยไม่คุ้นดินะครับก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับเพลงกะปิทั้งหมดนะครับตอนนี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้นะครับผมเจอกันครับบ๊ายบายจ้า
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.